ความสมัครสมานสามัคคีเกิดขึ้นอีกครั้ง เมื่อชาวชุมชนวัดทะเลบก ตำบลกระตีบ อำเภอแพงแสน จังหวัดนครปฐม ให้ความร่วมมือในการทำนุบำรุงศาสนสถาน ร่วมกับพระธรรมยาตรา และสาธุชนทั้งหลาย สร้างความเลื่อมใสให้แก่ผู้พบเห็น จากที่ยังไม่เลื่อมใส ก็ได้หันมาให้ความสนใจ และใช้โอกาสนี้เข้ามาสั่งสมบุญกุศลร่วมกัน ถือเป็นโอกาสดีสำหรับชุมชนวัดทะเลบก รวมไปถึงลูกหลานในชุมชนแห่งนี้ ที่ได้รับการสนับสนุนจากครูและผู้ปกครอง ให้เข้ามาเรียนรู้วัฒนธรรมชาวพุทธ ผ่านโครงการธรรมยาตรา ทำให้เด็กได้ใกล้ชิดพระพุทธศาสนามากยิ่งขึ้น ความน่ารักสดใสของเด็กๆ ที่เข้ามาทำความสะอาดวัด พร้อมทั้งปฏิบัติตนตามคำสอนของพระธรรมยาตรา ด้วยความตั้งอกตั้งใจ เป็นภาพที่สร้างความเบิกบานใจให้แก่ผู้พบเห็น เด็กเองก็รู้สึกสนุกสนานและมีความสุขที่ได้เข้ามาทำบุญร่วมกับเพื่อนๆ เป็นการปลูกฝังคุณธรรมความดีไว้ในดวงใจของเยาวชน
วันนี้ผมกับเพื่อนๆมาช่วยกันทำความสะอาดสนุกมากครับ มีความสุขด้วยครับ อยากให้มีกิจกรรมแบบนี้บ่อยๆครับ เพราะว่าสนุกแถมได้บุญด้วยครับ ถ้ามีกิจกรรมแบบนี้อีกผมจะมาอีกครับ
ทางโรงเรียนก็อยากให้มีโครงการแบบนี้เข้ามาเพื่อที่จะเป็นการส่งเสริมให้นักเรียนเห็นถึงความสำคัญของทางด้านพระพุทธศาสนา ก็เป็นการปลูกฝังให้นักเรียนรักพุทธศาสนาให้มีความใกล้ชิดกับพระพุทธศาสนามากยิ่งขึ้นค่ะ
จะมาวัดกันอยู่แล้ว แต่ว่าก็ไม่ค่อยได้มาพัฒนากันเท่าไหร่พอมีโครงการตรงนี้มา ก็เหมือนชาวบ้านได้มารวมตัวกัน เห็นพระเยอะๆนะคะทุกคนก็ปลื้มในนามของชาวบ้านทะเลบกนะคะ ก็ขอบคุณวัดธรรมกายทุกรูปแล้วก็ทุกท่านค่ะ ที่ยังยังไม่ลืมพวกเราค่ะ มีโครงการดีๆ แบบนี้เข้ามาในหมู่บ้านเราค่ะ
ความร่วมมือในชุมชนส่งผลให้โครงการธรรมยาตราดำเนินการอย่างต่อเนื่องด้วยความสามัคคี ซึ่งได้ส่งผลดีต่อชุมชนต่างๆ รวมถึงชุมชนวัดทะเลบก ที่ได้ร่วมกันทำนุบำรุงศาสนสถาน และได้ใช้โอกาสนี้เข้ามาสั่งสมมหากุศลด้วยการทอดผ้าป่าสามัคคี ภายในงานบุญมหากุศล พระมหาบุญเกล้า นาคเสโน ผู้ช่วยเจ้าอาวาสวัดทะเลบก พร้อมด้วยคณะสงฆ์วัดทะเลบก และคณะพระธรรมยาตรา ได้เมตตาเป็นเนื้อนาบุญในพิธีทอดพระป่าสามัคคี ท่ามกลางความปลื้มปิติของสาธุชนทั้งหลาย ที่ได้เข้ามาทำนุบำรุงศาสนสถานในชุมชน พร้อมกันนี้ยังได้สั่งสมบุญกุศลให้แก่ตนเองและครอบครัว เพื่อสร้างความเป็นสิริมงคล ส่งเสริมให้ชีวิตประสบกับความสุขความเจริญรุ่งเรือง
ปลื้มใจจ้าพระมาเยอะๆนี้เราไม่เคยเคยเห็นอยากทำบุญอยากมาปฏิบัติธรรมทุกอย่างเลย มาแล้วชื่นใจจ้ะ ขอขอบคุณพระวัดธรรมกายและหลวงพ่อทุกท่านทุกท่านเลยที่ได้มาอบรมให้ครั้งนี้ขอนิมนต์มาทุกปีทุกปีเลยเจ้าค่ะ
มีความรู้สึกยินดีอย่างยิ่งนะครับที่ทางคณะสงฆ์และญาติธรรมที่เดินทางมาเพื่อร่วมอนุโมทนากล่าวคำพระป่า และเงินปัจจัยในส่วนนี้นะครับจะได้ทำการปฏิสังขรณ์คือการก่อสร้างบูรณะ ให้กับในทางวัด ผมซึ่งเป็นตัวแทน กรรมการไวยากรณ์วัดทะเลบกก็ต้องขอขอบคุณคณะสงฆ์จากวัดพระธรรมกายและญาติธรรมทุกท่านนะครับ
ได้เป็นการ สร้างบุญให้แก่ ชาวบ้านในชุมชนนะแก่เด็ก ในโรงเรียนที่มาร่วมกับวัดพระธรรมกายนะที่มาทอดพระป่า เป็นจุด ศูนย์รวม ของชุมชน เอาชาวบ้านเข้ามาเอาเด็กนักเรียนเข้ามาได้มาทำกิจกรรมสร้างบุญสร้างบุญสร้างกุศล บางคนที่ไม่เคย เข้าวัดเลยมาเจอกิจกรรมดีเขาก็เข้ามาอยากให้ สร้างกิจกรรมแบบนี้ไปเรื่อยๆ
ตลอดระยะเวลาหนึ่งปีที่ผ่านมา ชาวชุมชนวัดทะเลบกต่างรอคอยให้กิจกรรมนี้เกิดขึ้นอีกครั้ง เมื่อคณะพระธรรมยาตราจาริกมาเป็นเนื้อนาบุญ จึงรู้สึกปลื้มปิติยินดีเป็นอย่างยิ่ง เพราะรู้สึกว่าสิ่งนี้นำประโยชน์มาสู่พระพุทธศาสนา ส่งเสริมให้เกิดความสามัคคีกลมเกลียวเป็นอันหนึ่งอันเดียวกันในหมู่ชาวพุทธ และเป็นโอกาสดีที่ได้เข้ามาสั่งสมบุญกุศลเพื่อร่วมกันทำนุบำรุงศาสนสถานในชุมชนให้เจริญรุ่งเรืองยิ่งยิ่งขึ้นไป ภาพประทับใจในครั้งนี้จะหล่อเลี้ยงดวงใจให้ปีติเบิกบาน พร้อมทั้งตั้งความหวังและตั้งตาคอยให้กิจกรรมนี้จัดขึ้นเป็นประจำทุกปี เพื่อให้เป็นประเพณีปฏิบัติสืบต่อไปในชุมชนและสังคมไทย